รถใครเป็นบ้างไหมครับ สำหรับไฟหรี่ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ของผม ขาดแล้วนะไม่ติด ไม่มีไฟขึ้นเลยนะ มีแต่ไฟเลี้ยว ผมเช็คดูฟิวส์แล้วครับฟิวส์ไม่ขาด แล้วก็เอามาถอดดูหลอดนะครับขาดสองข้างเลยนะ ก็เลย ซื้อไฟหรี่มาใหม่นะ นี่ครับสีเขียวหกสิบบาท ร้านขายอะไหล่รถ ทั่วไปนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับมันจะมี สายไฟอยู่ตรงนี้นะ เห็นหรือเปล่าฮะ <laughs> มันจะแคบไปหน่อยนะ นี่ฮะ ใครมือเล็กก็ล้วงง่ายนะฮะมือใหญ่ก็ล้วงยากนิดหนึ่งนะฮะมันแคบ นี่ครับออกมาแล้วฮะ มันจะมี ล็อกของมันอยู่นะนี่ ก็ มีเขี้ยวของมันอยู่หมุนให้ออกจากเขี้ยวก็พอนะ หมุนมาแล้วแล้วก็ดึงออกเลยนะฮะ เนี่ย ง่ายๆนะ ขาดนะครับ มาดูหกสิบบาท ใช้ได้นานหรือเปล่าไม่รู้ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ครับก่อนเราที่จะยัดใส่เข้าที่เดิมเราก็ เช็คดูนะครับว่า หลอดไฟติดหรือเปล่านะครับสองข้างเลยนะครับ ติดสองข้างเลยนะครับ ถ้าใครใส่แล้วไม่ติดก็ลองสลับข้างดูนะฮะ มันจะมีบวกกับลบอยู่นะครับ ก็ถ้าติดสองข้างนี้แล้วก็ใส่กลับเข้าที่เดิมครับ มันจะยากนิดนึงนะครับ มันแคบ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ มาเทสกันเลย เนี่ยสีเขียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ของเดิม ขาด สองหลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันขาด ของเพื่อนผมก็ขาดนะครับ ของเดิมนะครับ เพื่อนก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนหลอด ใหม่ แอล อี ดี นะฮะ ไฟสีนะฮะ เท่ดี ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ